สวัสดีครับ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อครับผม มื้อนี้ช่อง BAO PHAILOM Official สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูกพืชผักสวนครัวนั่นเอง สำหรับท่านไหนที่ไม่มีพื้นที่นั่นเองครับผม บ่ว่าสิอยู่หม่องใดแก่ใดก็ซ่างครับ คันเฮาบ่มีพื้นที่แต่ว่าเฮามักปลูกผักพวกของกิน พวกหอมพวกหยังก็ว่ากันไปครับ พืชผักสวนครัวเนาะครับ ก็สามารถปลูกได้เด้อครับนี่ ปลูกใส่ลังโฟมใส่หยังก็ได้ที่เฮามีพื้นที่จำกัดจั่งซี้นะครับ บ่ว่าสิอยู่ในกทม. หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไสก็ซ่าง แต่ที่ว่าเฮาบ่มีพื้นที่จั่งซี้นะครับ ก็สามารถปลูกแบบนี้ได้เด้อครับผม สามารถปลูกแบบนี้ได้ครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นผักกาด ผักชี พริก แตง อย่างนี้ครับ ก็สามารถปลูกได้ครับพี่แม่พี่น้อง น้องเบิ่งคลิปแล้วเอาไปปลูก เอาไปเฮ็ดตามทำตามได้เด้อครับผม สำหรับผู้ที่มักปลูกพืชผักนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นต้นหอม ผักชี ผักกาด แตง หรือว่าพืชต่างๆ ที่เราสามารถนำมาประกอบอาหารไว้รับประทานเองได้ ก็สามารถปลูกได้เด้อครับ เห็นบ่ครับ ผักกาดกำลังงามครับ ต้นน้อยๆครับผม ถ้าผู้ใดมีพื้นที่ก็สามารถแยกต้นนี้ออกไปปลูกได้ครับ แต่ต้นก็สิใหญ่สิงามกว่านี้ครับผม แต่ว่าสำหรับท่านใดที่แบบว่า มักกินแบบผักกาดต้นน้อยๆ ก็สามารถถอนออกมาล้างน้ำให้สะอาดกินกับพวกน้ำพริกอะไรจั่งซี้ก็ได้เด้อครับ พวกป่นพวกแจ่วพวกหยังซี้นะครับ ก็ได้เบิดเด้อครับแม่พี่น้อง นี่แตงก็กำลังแตกหน่อ แตกแหนงออกมาครับ กำลังงามครับพี่น้อง เบิ่งว่าสิรอดบ่ เพราะว่าแดดแฮงคักครับผม แดดกทม.นี่แฮงคัก นี่ครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งมารอลุ้นกันต่อไปว่า ผักนี่สิใหญ่สิโตสิเกิดสิงามขึ้นกว่านี้อีกบ่ หรือว่าสิส่ำใดครับ แต่ว่าคันซาที่ว่าเคยปลูกมานี่ก็อยู่รอดอยู่ครับ ก็ได้กินย้อนอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่กำลังงามครับ กำลังกินแซ่บครับพี่น้อง ถอนเป็นต้นออกมา แล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาด ก็สามารถทำไปประกอบอาหารได้เลย เอาไปแกงอ่อมก็ได้นะครับผม หรือว่ากินสดๆกับน้ำพริก ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับผม ผักกาดหิน ผักกาดตด อิหยังก็ว่ากันไป แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเด้อครับผม นี่แหละครับ กำลังเป็นตาแซ่บเนาะครับพี่น้อง เป็นวิธีการปลูกการทำการเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง ก็สามารถเอาไปปลูกได้เด้อครับ โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ BAO PHAILOM ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ก็ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม